สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ Day 12 เขาว่าช้านิดนึงก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเดินทางแล้วก็มีธุระส่วนตัวตลอดเลยนะคะ แต่ก็ไม่ลืมพวกเราทุกคนเลย คิดถึงค่ะ โอเค กลับมาถึงเมืองไทยได้พักผ่อนก็พร้อมที่จะคลอดและในวันที่ 12 สำหรับวัคซีนเข็มที่ 3 ก็คือว่ารักยังไงไม่ให้ทุกข์นะคะ รักให้เป็นแล้วเราจะไม่ทุกข์ งั้นเราจะทำยังไงนะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักกับครอบครัว เพื่อนพี่น้องและโดยเฉพาะคนรักของเรานะคะ รักยังไงถึงไม่ทุกข์ ไม่จิตตก และทำให้ชีวิตเรานั้นน่ะไม่ตกหล่นร่วมกันไปนะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์และคุณยังควบคุมอารมณ์ ตัวเองไม่ได้ และทำให้เราจิตตก ไม่ว่าจะเป็นการคิดถึงแฟน เวลาที่จะต้องจากกัน หรือเป็นโดยเฉพาะความรักระยะทางไกลเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่คุณจะต้องเผชิญก็คือว่าความคิดถึง ความห่วงหาอาทร ความหวงแหน แล้วก็ มีความคิดแปลกประหลาดขึ้นมาในหัว อย่างเช่นหึงหวง ระแวงระวังอะไรทั้งหลาย ความคิดขยะเหล่านั้น ปฏิกูลทั้งหลายเหล่านั้น เกิดจากปมด้อยในจิตในใจของเราเมื่อในอดีตตอนเรายังเป็นเด็กนะคะ คุณต้องรู้ทันนะคะว่า สิ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวของคุณนั้นน่ะ มันล้วนมาจาก ความกดดันหรือว่าเป็น สภาวะจิตทางมืดของคุณน่ะ ที่คุณขาดนะคะ คุณขาดแคลนตอนที่คุณยังเด็กอยู่นะคะ สภาวะจิตตรงนั้นน่ะ มันคอยหลอกหลอนคุณ งั้นนี่เวลาที่คุณน่ะมีคู่ครอง หรือคนรัก หรือแม้กระทั่ง ครอบครัวของคุณนะคะ ที่เกิดจากพี่น้องสายสัมพันธ์เดียวกันในบ้านในครอบครัว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากนะคะ น้อยคนนักที่จะมาพูดให้หัวข้อนี้ให้กับคุณอย่างชัดเจนอย่างอีฉันนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นนะคะ เอาเล็กๆน้อยๆ ทำยังไงรักยังไงไม่ให้ทุกข์ คือ คุณต้องมีหัวใจที่ปล่อยวางอะค่ะ ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องการปล่อยวางจิตปล่อยวางใจเลย คุณจะเป็นคนที่ห่วงหมดทุกอย่าง ห่วงหมดทุกสิ่ง เรื่องไม่น่าห่วง เรื่องไม่น่าห่วง ก็เอาเก็บมาคิดไปหมดนะคะ โดยเฉพาะลูกเต้าเหล่าหลานบริวารพ่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนะตัดตรงนี้ไม่ได้ว่าตัดเขาออกไปจากชีวิตนะคะ คุณต้องตัดใจตัวเองเพื่อให้คุณก้าวหน้า ชีวิตของคุณจะต้องเติบโตไปในระดับที่กว้างขวางที่สุดนะคะ ไม่ใช่คุณมาอยู่ใน เล้าเป็ดเล้าไก่ ในครอบครัวของคุณอย่างเดียวนะคะ ชีวิตของคุณจะต้องทะยานเติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่ มีพลังแรงกล้าที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าคุณไม่ปลดปล่อยหัวใจของคุณให้เป็นอิสระเนี่ย คุณไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ คุณก็ จะพะว้าพะวง เป็นห่วง เป็นแหน พ่อแม่พี่น้องเหล่าหลานลูกเต้าบริวารอะไรทั้งหลายห่วงเขาไปหมด ยานไปหมด อันนี้พอยานแล้วว่าตัวเองก็ไปไหนไม่ได้ก็ยืดเยื้อเรื้อรังอยู่นั่นแหละจนหมดพลังชีวิตไป โดยที่คุณไม่ฉลาดควบคุมอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ ความเป็นจริง ที่จะบอกเทคนิคในการวางใจให้คุณหลุดพ้นทุกข์ ในการหวงความห่วงกับเหล่า ผู้คนที่มาปฏิสัมพันธ์กับคุณทุกๆรูปแบบเนี่ยนะคะ คุณต้องมีหัวใจที่วางใจให้ได้นะคะ คุณต้องรักตัวเองให้เป็นนั่นเอง ถ้าคุณรักตัวเองเป็นแล้ว รักแบบปล่อยวาง รักแบบไม่คาดหวัง รักที่ อยากจะ มีแต่ความสุขไปมอบให้ทุกผู้ทุกคน โดยคุณจะต้องเรียนรู้จากการ ให้กับตัวคุณเองก่อนนะคะ ปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระ คุณชอบแบบไหน คุณรักอะไร คุณปรารถนาโหยหาสิ่งใด ซึ่งทุกๆคนน่ะเขาก็ต้องการแบบนั้นเช่นเดียวกับคุณนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่รักยังไงไม่ให้ทุกข์ ซึ่งแน่นอนค่ะ บุคคลที่คุณรักเขาก็ต้องการความสุข ความเป็นอิสระ มนุษย์และสัตว์โลกทุกตัวทุกตนทุกคนในโลกนี้ สิ่งที่เขาต้องการที่สุด สูงสุดเลยนะคะ บางคนอาจจะยังคาดไม่ถึงและยังไม่รู้ความจริงข้อนี้จริงๆ ความสุขที่แท้จริงนั้นต้องการอิสรภาพค่ะ ไม่เชื่อคุณลองไปติดคุกสัก10วัน ลองดูก็ได้ หรือถูกกักกันให้อยู่ในห้องแคบสักระยะหนึ่ง คุณจะรู้ว่า ความจริงนั้นน่ะ คุณเกิดมาเติบโตนั้นน่ะ คุณต้องการอิสรภาพ ที่สุด อิสรภาพทางกายก่อน แต่คุณไม่รู้ว่าอิสรภาพทางใจนั้นแหละ มันทำให้คุณเติบโตได้แบบไร้ขีดจำกัด และคุณสามารถท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง อย่างไม่มีผู้ใดมาต้าน พลังของคุณได้เลยนะคะ ดังนั้นการที่คุณจะรักใครแบบไม่ทุกข์นั้น คุณต้องให้อิสรภาพเขาค่ะ ในเมื่อคุณต้องการอิสรภาพ แน่นอนคุณต้องหยิบยื่นอิสรภาพนั้นให้กับทุกผู้ทุกคนที่คุณคิดว่าคุณรักเขา แม่ พ่อ พี่น้อง สายเลือดร่วมกัน หรือจะเป็นบุคคลที่เราเกี่ยวข้องสัมพันธ์ดุจสายเลือด เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว ก็มีสายใยสัมพันธ์ผูกพันกันมามากมายทั่วโลกนะคะ คนเราในโลกนี้ล้วนแต่เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันเท่าทั้งนั้น แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่รู้ ถ้าเรารู้ความลับว่าคนเราทุกคนเกิดมาเพื่อเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้ว ทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติ ทุกผู้ทุกคนในโลกนี้ล้วนแต่เป็นมนุษย์ และสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นหัวใจอันดับแรก คุณจะรักแบบไหนถึงไม่ทุกข์ คุณต้องมอบอิสรภาพ เพื่อให้คุณนั้นมีอิสรภาพอย่างแท้จริง คุณต้องให้ก่อน เมื่อไหร่ที่เราให้อิสรภาพกับคนรักเรา ให้อิสรภาพกับแม่เรา ให้อิสรภาพกับพ่อเรา ให้อิสรภาพกับลูกเรา กับลูกหลานพี่น้องทั้งหลาย อิสรภาพคืออะไร บางคน งงไปหมดเลยค่ะ พูดถึงคำว่าอิสรภาพ เพราะทั้งชีวิตเกิดมาก็ยังไม่เคยมีอิสรภาพเลย ตื่นมาก็ต้องไปตอกบัตรไปทำงาน ลืมตาขึ้นมา แม่ก็มาปลุก พ่อก็มาบ่น เคี่ยวเข็นให้คุณไปร่ำไปเรียนหรือไปทำนู่นทำนี่ตามประสาที่ท่านคิดว่า ดีที่สุดที่เขาจะมอบให้เรา ถูกไหมคะ คนเราในโลกนี้เกิดมาทุกข์นักหนา เพราะว่ารักไม่เป็น เพราะความรักนั้น พลังแห่งความรักนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกนี้ที่ไม่มีพลังงานไหนมาต้านทานได้นะคะ ถ้าคุณเข้าใจถึงคำว่ารัก แล้ว คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว รักยังไงอยากไม่ทุกข์ คุณจะอยู่ในโลกนี้ได้แบบมีความสุขมากและสันติสุขอย่างที่สุด ดิฉันอาจจะพูดกว้างไป วันนี้มานะ ให้หัวใจสำคัญ รักยังไงไม่ให้ทุกข์ก็แล้วกัน ให้อิสรภาพ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณเป็นแม่คน เป็นพ่อคน เป็นเมียคน นะคะ ถ้าคุณให้อิสรภาพกับ คนรักคุณ อย่างอีฉัน เอายกตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกัน บางทีมองนึกภาพไม่ออกนะคะ อย่างเมื่อวานซืนอย่างเงี้ย เราก็ต้องแยกย้ายกัน ถูกไหมคะ อีฉันโค้ชแฟนมันเนิ่นนานนะคะ เพราะแน่นอนค่ะ เวลาที่เขาห่างเราเนี่ย เขาทุกคู่รักจะเป็นเหมือนกันหมด จะโหยหาอาทร ฉันคิดถึงเธอ เธอคิดถึงฉัน ทำให้จิตตกร่วมกัน นู่นนี่นั่น โอ้ย พรรณนาแสนจะพรรณนา ชีวิตอีฉันน่ะ มันเจอความพลัดพรากจนเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอีฉันเกิดมาเพื่อเรียนรู้เรื่องความรักโดยตรง เพื่อมาแตกฉานเรื่องหัวใจแห่งรักโดยตรง ไม่งั้นไม่ชื่อว่า Energy Love หรอกค่ะ คือ รักยังไงให้เป็น อีฉันทุกข์หนักมาเกือบ 40 ปีกับความรักนะคะ โหยหาความรักมาตลอด ลองผิดลองถูกทุ่มเทกับความรักทุกๆรูปแบบ ขโมยขโจรลงไปในโลกมืดก็ไม่เป็นไร เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อให้ได้ความรัก อันดับหนึ่งในชีวิตฉันเลยก็คือความรัก เพราะความรักเป็นสิ่งที่สำคัญและหัวใจอันดับหนึ่ง ของคนหรือมนุษย์และสัตว์ทุกๆผู้ทุกๆคนนะคะ เงินนั้นเป็นแค่รางวัลแห่งรัก นะคะ คุณต้องเอาหัวใจความรักของคุณมาประดิษฐ์ประดอยให้เป็นภาพที่สวยงามที่สุด ถ้าคุณรักไม่เป็นแล้ว คุณก็ทุกข์ถึงที่สุดเช่นกัน ในเมื่อความรักที่เคยได้ยินกันว่า ความรักทำให้คนตาบอดบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดขึ้นมานั้น ก็เกิดมาล้วนแล้วแต่เรา ไม่เข้าใจในกฎแห่งรัก เราไม่เข้าใจในรัก เราก็เลยทุกข์ แท้จริงนั้นความรักเป็นสิ่งที่สวยสดงดงามเป็นที่สุด ถ้าคนเราและสัตว์ ไร้ซึ่งความรักแล้ว โลกนี้ จะ ไม่น่าอยู่ และก็น่าสลดหดหู่เป็นที่สุดนะคะ ดังนั้นคุณต้องเริ่มต้นอย่าอคติกับความรักเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะอกหักหรือล้มเหลวในเรื่องความรักมากี่ครั้ง ในครอบครัวชีวิตอีฉันก็โหยหาความรักและประดิษฐ์ประดอยมาเนิ่นนาน อีฉันใช้เวลา ประสานความรักกับแม่ กับครอบครัว กับพี่กับน้องมาเนิ่นนาน เพราะว่ามันเป็นแผลอันแบบใหญ่มากสำหรับชีวิตอีฉัน เมื่อฉันได้รู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้อีฉัน ผิดหวังและเติบโตไม่ถึงที่สุด และเป็นสิ่งที่ฉันเจ็บปวดที่สุด งั้นอันดับแรกอีฉันก็ต้องซ่อมก่อนค่ะ ซ่อมความรักในครอบครัวของอีฉันก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่า มันจะเสร็จสิ้นภายใน1วัน และแม้แต่คนที่เรารักนั้น เขาก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังหรือปรารถนาให้เขาเป็นนะคะ ในเมื่ออีฉันมีจิตใจกว้างขวาง หรือเข้าใจโลกนี้อย่างถ่องแท้ก็จริง แต่ คนที่เรารักและรอบตัวครอบครัวเรานั้น ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะว่าให้เขาคิดแบบเรา ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ แต่คุณต้องรักให้เป็น คุณต้องให้มอบให้ ทั้งความรักและสิ่งของในมือให้เขาให้เป็น ถ้าคุณผิดพลาด ให้แต่ของหยาบ คุณจะทำร้ายตัวเองค่ะ แม้กระทั่งคนเป็นลูก ถ้าคุณหยิบยื่น เงินหรือทรัพย์สินให้เขาไม่เป็น คุณจะไปทำร้ายเขาอย่างโหดร้ายที่สุดนะคะ อีฉันไม่เคยเลี้ยงลูกตามใจ และไม่เคยให้อะไรแบบ ที่เขาอยากได้แบบเต็มร้อย เพื่อให้เขามีดึงศักยภาพของเขาออกมาใช้ นั่นแหละเป็นความรักที่แท้จริง พ่อแม่ก็เช่นกันค่ะ เราจะไม่ตอบสนองกิเลสในสิ่งที่เขาอยากได้อย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่ฉันทำ ฉันทำมากกว่านั้น แต่ไม่ใช้คำพูดนะคะ เทคนิคหนึ่งนะคะที่ทำให้ฉันหลุดพ้นทางใจและ หลุดพ้นจากสิ่งเหนี่ยวรั้งได้รวดเร็วที่สุดก็คือการไปบวชไปเรียน ไปชดใช้เวรกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรกับพ่อกับแม่เราในทุกภพชาตินั่นแหละค่ะ นั่นเป็นเทคนิคสำคัญมากและเป็นความลับที่อยากจะบอกทุกคนถ้าคุณทำได้ ในขณะที่พ่อคุณป่วยแม่คุณป่วยหรือเป็นอะไรก็โรคร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หาสาเหตุไม่เจอไม่ต้องเชื่อนะคะลองทำดูคุณไปตั้งปณิธานขอใช้กายหยาบที่หล่อหลอมทั้งพ่อทั้งแม่คุณณชาติปัจจุบันนี้ท่านให้กายหยาบของเราท่านมีพระคุณในชาติปัจจุบันมากนะคะท่านเป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบของเราเราปฏิเสธไม่ได้เราต้องทดแทนบุญคุณท่านณชาติปัจจุบันแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มีพ่อมีแม่ในภพภูมิอื่นๆนะคะพ่อแม่ของเราเป็นเทพเทวดาหลายภพหลายภูมิมากๆนะคะคุณอย่าไปยึดติดในภาพกายหยาบณชาติเดียวแต่เราก็ต้องทดแทนคุณ แบบฉลาดและ เอาตัวรอดให้เป็นด้วยค่ะไม่ใช่คุณ โถมกระหน่ำลงไปทำงานทำเงินหมกมุ่นมากเลยส่งให้พ่อส่งให้แม่ส่งให้นู่นส่งให้นี่ใช้นี่ใช้มันไม่จบนะคะเพราะกายหยาบของคุณมีแรงเท่าที่คุณจะเป็นไปได้แต่คุณอย่าลืมนะคะคุณร่างกายของคุณเนี่ย เขาก็มีบุญคุณกับคุณมากนะคะคุณไปใช้เขาแบบเหมือนวัวเหมือนควายอย่างนั้นนะคุณก็ไม่ไปทำร้ายเขาอะนะคะงั้นวิธีการที่คุณจะทดแทนคุณบิดามารดาของคุณให้แบบ สุดยอดจริงๆอะ ไม่ใช่คุณไปทำเงินทำงานให้พ่อแม่คุณอย่างเดียวนะคะคุณต้องฉลาดใช้นะคะ การที่ท่านน่ะบางครั้งอ่ะ ท่านไม่ได้อยากเป็นอะไรที่เลวร้ายหรอกค่ะแต่ท่านก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่ฉันเคยพูดไปแล้วทุกผู้ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนนะคะคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใครได้ แม้กระทั่งคนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นลูกคนเป็นน้องคนเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเข้าใจกฎข้อนี้เข้าใจกฎสัจธรรมกฎก็คือกฎนะคะคุณไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ในเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่คุณมีเทคนิคค่ะ มีเทคนิคช่วยเขาค่ะก็คือการไปถวายบุญบวชนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรกับพ่อกับแม่เรา ที่เขากำลังทวงอยู่บางทีพ่อป่วย แบบ ที่เราสลดหดหู่ที่สุดแต่รู้ไหมว่ายิ่งคุณไปสลดหดหู่คุณยิ่งไปตอบย้ำค่ะ หลายคนเยอะมากที่ก็ไม่รู้แม่ป่วยโอ้โหโศกมากเลยยิ่งร้องไห้ยิ่งกระหน่ำเข้าไปโอ้โหเจ้ากรรมนายเวรก็ยิ่งหัวเราะหนักเข้าไปอีกจิตก็ตกเข้าไปอีกช่วยอะไรไม่ได้ไม่ว่าไปกระหน่ำซ้ำเติมจิตที่เศร้าหมองอยู่อีกคุณก็ไปกันใหญ่ค่ะ มันไม่ใช่วิธีฉลาดนะคะวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดคุณต้อง ใช้บุญบารมีของคุณไปช่วยพ่อและแม่ของคุณ ช่วยให้ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อของแม่คุณนะคะให้เขาอโหสิกรรมให้กับพ่อกับแม่คุณซะ บางทีโรคร้ายก็หายโดยฉับพลันหรือถ้าไม่หายก็เป็นตามและคุณต้องปล่อยวางให้เป็นเมื่อคุณให้แล้วคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์ ไม่ใช่คุณไปคาดหวังแบบเอาหัวฟาดหัวเหวี่ยงคุณปรารถนาได้ นะคะแต่คุณก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่า กฎสัจธรรมก็เป็นกฎนะคะใครผู้ใดทำสิ่งใดไว้ต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นไม่ใช่ว่าคุณต้องไปรับผิดชอบต่อชีวิตทุกคนเป็นไม่ได้นะคะ เราก็มีเจ้ากรรมนายเวรของเราเราก็ต้องเวลาเราทำชั่วเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยทั้งที่เรามีหัวใจอยากจะลงกระโดดไปช่วยแทบตายอยากไปบอกเขาให้ตายว่าแม่อย่าทำอย่างนี้นะพ่ออย่าทำอย่างนี้นะลูกแม่เจอมาแล้วลูกอย่าทำอย่างนี้ ก็ ทำไม่ได้ค่ะมันเป็นการก้าวก่ายกรรมกันคุณจะ บอกได้ก็ต่อเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขาเปิดให้คุณพูดและคุณจะไม่ไฟ ไม่ระเบิดต่อกันนะคะถ้าคุณไปผิดกฎเมื่อไหร่คุณได้บ้านแตกเมื่อนั้นคุณจะได้ทะเลาะกันแบบชนิดที่มองหน้ากันไม่ติดเลยอีฉันเคยผ่านมาหมดแล้วนะคะถึงได้เอามาพูดได้และเป็นความทุกข์ที่จิตใจของเราที่สุดบางครั้งเยียวยากันเกือบเป็นปีเลยอีฉันเคยผิดพลาด ที่เราไปรู้ความลับในโลกจิตวิญญาณมากๆเราเห็นภาพในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเราก็อยากช่วยแม่เราเราก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาอะหลุดจากตรงนั้นแต่เขายังไม่ถึงวาระหลุดของเขาอะคุณเข้าใจไหมอะ แล้วทำยังไงอะเรายิ่งเห็นเราก็ยิ่งจิตตกถูกไหมคะนั่นคุณจะต้องฉลาดช่วยอะค่ะการที่คุณจะกระโจนไปช่วยนั้นน่ะคุณต้องมีแรงแบบ แล้วมันต้องถึงเวลาของเขาด้วยค่ะคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจนะคะก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรเขา ให้หนักเป็นเบาให้เบาเป็นหายนะคะ คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจที่แบบเป็นบุญเป็นกุศลถวายให้เขาหมดจิตหมดใจนะคะอันนี้จะพูดแบบ ในโลกของอจินไตยหน่อยโลกที่แบบลึกลับหน่อยแต่มันเป็นความจริงถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะช่วยพ่อช่วยแม่คุณแบบ เป็นบุญมหาศาลที่แท้จริงนะคะอันนี้จะมีชาวบ้านที่เขาก็ไม่รู้ภาษาปัญญาของเขาก็แค่นั้นเขาก็จะมาเผือกอะไรพูดให้แตกหน่อแตกเหล่าไปแล้วก็พาเราวกวนวุ่นวายไปหมดไม่ต้องไปฟังนะคะอีฉันผ่านอะไรมาเยอะนะคะญาติพี่น้องนี่ตัวดีเลยนะคะตัวพาเขวตัวพาแกว่งนะคะแล้วเวลาเราหล่นมานะมันยิ่งกระทืบซ้ำเลยค่ะมันไม่มาช่วยอะไรเราหรอกนะคะ อันนั้นจิตคุณตกเมื่อไหร่คุณจะโดนเล่นงานหนักนะคะนี่สิ่งที่คุณคำนึงถึงถ้าคุณไม่คุณจะต้องประคองจิตประคองใจของคุณให้ เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อส่งให้คนที่คุณรักนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญมากนะคะ ขอให้เราไปใช้กันรักยังไงไม่ให้ทุกข์และโดยเฉพาะคู่ครองคนรักนะคะ อย่าไปทุกข์อย่าไปโศกเวลาที่ห่างไกลกันนะคะ ให้ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เวลาเรากลับมาเจอกันใหม่ มันจะเป็นกุศลนะคะ เป็นกุศลก็คือเป็นบุญ เวลาเรามาเจอมันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ มันจะไม่มีเรื่องอกุศล ถ้าเราไปจิตตกให้กันเนี่ย เขาก็มีเทวดาของเขา เราก็มีเทวดาของเขานะคะ ส่วนเทคนิคของอีฉันเนี่ย ฉันจะทำบุญทำกุศลให้กับ เทวดาของ ผู้มีคุณของเราทุกหมู่ทุกเหล่าโดยเฉพาะของแฟนนะคะ เพราะเขาอุปถัมภ์ค้ำชูเราเป็นอย่างดี เราก็ทำบุญถวายให้กับเทวดาเขาอยู่ตลอดเวลา และเทวดาเขาก็จะเอ็นดูเราจะรักเรานะคะ แล้วแฟนก็ไปโดนจิตโดนใจให้นู่นให้นี่ให้เราอะไรเราเป็นของขวัญนะคะ พยายามทำให้จิตใจเราเป็นกุศลที่สุดนะคะ เพราะกุศลก็คือบุญ เมื่อไหร่ที่เราไปห่วงแฟนไปคิดถึงแบบจิตเศร้าหมองอะค่ะ มันเป็นอกุศลกรรมนะคะ เมื่อเป็นอกุศลกรรมคุณก็ต้องทำการ ชดใช้ตรงนั้นด้วย เพราะคุณไปส่งอกุศลกรรมให้แฟนจิตของแฟนคุณให้คุณห่วง ให้เขาห่วงคุณ คุณต้องรับผิดชอบหมดนะคะ เวลาเขาห่วงคุณจิตเขาตก เงินเขาก็หล่นค่ะ ฐานะการงานการเงินเขาก็หล่นลง สภาพร่างกายและหน้าตาชีวิตเขาก็หล่นลง แล้วไปไหนล่ะคะ คุณก็ต้องรับผิดชอบกับเขาตรงนั้นด้วย แล้วเวลาลำบากก็ไม่มีเงินนะ ก็ต้องทะเลาะกันถูกไหมคะ คุณก็ต้องเลิกลากันไปหรือมีเรื่องมีราวกันทำให้ไม่มีความสุข อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญมากนะคะ ต้องส่งบุญกุศลให้เขาให้มากที่สุด เวลาเขามีบุญมีกุศล มีกำลังใจทำงานทำเงิน ตัวเรานั่นแหละค่ะ จะได้ส่วนนั้นเป็นสำคัญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้แบบ ด้วยหัวใจของเราที่รักจริงๆ ให้แบบไม่หวังผล ให้ไปเลย ให้โดยแบบว่าเขาจะให้หรือไม่ให้อะไรเราปล่อยวางผลลัพธ์ไปค่ะ จำไว้อย่างหนึ่งเราทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลับมาตอบแทนเราไม่มากไม่ช้าก็เร็วนะคะ ไม่ต้องไปสนใจปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะ เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ใสสว่างนะคะ วันนี้มาในหัวข้อรักยังไงไม่ให้ทุกข์ อยากให้ทุกคนนำไปใช้ไปประยุกต์ใช้กัน เพื่อดับจิตดับใจของเราให้ร่มเย็นนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อลิสาพุทธศิลป์ Energy Love รักทุกคนเลยค่ะ